ไทย versus แคนาดา วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เทียบสถิติถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วี เอ สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สาม กลุ่ม แปด ที่เมืองอาร์ลิงตัน สหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกมนี้จะเป็นนัดสำคัญของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ทีมอันดับ ยี่สิบ ของโลก ที่จะลงสนามพบกับแคนาดาทีมอันดับ สิบสอง ของโลก โดยมีเดิมพันว่าต้องมีแต้มเพื่อโอกาสอยู่รอดในลีกสูงสุดต่อไปในฤดูกาลหน้าซึ่งคู่นี้ที่ผ่านมาสถิติการพบกันต้องบอกว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าอยู่นิดๆ แถมในรายการเนชั่นลีกเจอกันมาทั้งหมด สี่ ครั้ง สาวไทย ชนะไปได้ถึง สาม ครั้งเราลองไปดูผลงานที่ผ่านมาก่อนที่จะพบกันในวันนี้ ดูสดได้ที่นี่ ถ่ายทอดสดไทย versus แคนาดา วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เจอกันทั้งหมด หก ครั้งรวมทุกรายการ ไทยชนะ สี่ ครั้ง แคนาดาชนะ สอง ครั้ง Head to Head ห้า ครั้งหลังสุด ไทยชนะ สาม แคนาดาชนะ สอง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ไทยแพ้แคนาดา หนึ่งถึงสาม เซต เนชั่นลีก หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม แคนาดาแพ้ไทย ศูนย์ถึงสาม เซต เนชั่นลีก สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง แคนาดาแพ้ไทย ศูนย์ถึงสาม เซต เนชั่นลีก สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ไทยแพ้แคนาดา หนึ่งถึงสาม เซต ชิงแชมป์โลก สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบเอ็ด ไทย ชนะแคนาดา สามถึงศูนย์ เซต เนชั่นลีก สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะลงเล่นเกมแรกในสัปดาห์ สาม พบกับแคนาดาในเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สามนาฬิกา แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง วี บี ที วี